สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส lpg คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ ห้าพัน บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กระบะตอนเดียวเหมาะสำหรับการขนของมากๆเลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส lpg ปี สองพันสิบห้า ค่ะ มีตู้หลังคาสูง สองเมตรสิบ แถมให้ฟรีเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ Airbag เอ บี เอส เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้เป็น Airbag คู่ด้วยนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ใครกำลังมองหารถเอาไว้ขนของนะ คันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ มีตู้สูงพร้อมเลยนะคะ ตู้สูงมูลค่า สองหมื่น บาทเลยนะคะ คันนี้ อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ กระบะตอนเดียวค่ะ สภาพดีนะคะ ได้ปี สองพันสิบห้า ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะ ค่ะหน้าเดิมนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ขนของขับดีสุดๆเลยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส lpg ปี สองพันสิบห้า ค่ะ มีตู้หลังคาสูง สองเมตรสิบ ใหม่เอี่ยมแถมไม่ฟรีเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ แค่ได้หลังคาไปก็คุ้มแล้วนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาทเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเองนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ คนซื้อ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปซื้อได้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ